ถวายพระพร บรมราชชนนีพันปีหลวง ศูนย์รวมใจไทยทั้งปวง ที่ยึดมั่น ทรงพระคุณ เหลือล้น เกินรำพัน เพื่อคนไทยทั้งนั้นสถาพร อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศไทย ถวายพระพรให้สโมสร นิราชร้างโรคามาบั่นทอน สถาพร ยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด รายการดูดีมีธรรม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที เรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมอุทัยเช้านี้เรามีเรื่องราวคติธรรมคำสอนอะไรมาฝากคุณผู้ชม ไปติดตามชมกันค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้โยมภาพบรรยากาศ ที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังเลยอยู่ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศ ของการมอบโล่รางวัลแก่บุคคลผู้ ทำคุณประโยชน์ต่อ สังคมต่อประเทศชาติต่อศาสนา ก็ได้รับการพิจารณาให้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลเข็มทองจากท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มามอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อศาสนา หลวงตาต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมแก่ประเทศชาติกับศาสนามาโดยตลอดฉะนั้นท่านทั้งหลายเหล่านี้จึงได้รับพิจารณาให้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ จากท่านอำพลเสนานรงค์นะ โดยการจัดงานของ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ที่ พิจารณาเราท่านทั้งหลายว่า บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติก็ควรที่จะให้ขวัญให้กำลังใจกับท่านทั้งหลายเหล่านั้น ฉะนั้นวันนี้หลวงตา พร้อมด้วย ข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนคนที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมกับประเทศชาติกับศาสนามาโดยตลอดก็ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในคราวครั้งนี้แล้วก็ในช่วงนี้ที่ผ่านมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราท่านทั้งหลายก็ตั้งใจสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันเต็มกำลังเต็มความสามารถ โดยเฉพาะที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและก็อุทยานการเรียนรู้ชุมชนก็ได้จัดปลูก ต้นไม้ถวายพระองค์ท่านคือต้นพยุง ไม้พยุงเป็นไม้ที่ มีคุณค่า ประชาชนคนทั้งหลายเราทั้งหลายก็มาร่วมกันปลูกต้นพยุง ไม้มงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้โดยเฉพาะที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนขณะนี้ หลวงตา พร้อมด้วยทีมงานพระสงฆ์ จำนวนเก้ารูปก็ไป สร้าง อุโบสถและศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิปฏิบัติธรรมณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่ตำบล วังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีขณะนี้อุโบสถนั้นก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะทั้งอุโบสถทั้งศาลา ปฏิบัติธรรมและก็กุฏิปฏิบัติธรรม ที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาสได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพร นะ ไปเที่ยวชมอุทยานการเรียนรู้ชุมชน ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะโดย มีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒกพันธ์ท่านภาสกรบัววิจิตรแล้วก็ท่านดอกเตอร์พิชาประกอบเส้งแล้วก็ท่านผู้การตุลศักดิ์สว่างบุญซึ่งเป็นคนที่ณสถานที่นั้นก็ รับอาสาจะไปช่วยกันพัฒนาอุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลปัจจุบันนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ต้องร่วมกันนะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันให้เต็มกำลังเต็มความสามารถนะและโดยเฉพาะแล้วโยม ก่อนจะเดินทางไปที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนก็เชื่อเชิญเจริญพร โยมไปกราบนมัสการปิดทอง ขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะไปร่วมกัน ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานจ้างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล้าขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขอจงแผ่ปริพระองค์คงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพระเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม